สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัท Interface Com จะมานำเสนอ บอร์ด PM สองจุดห้า ตัวนี้เป็นบอร์ด PM สองจุดห้า ที่ใช้สำหรับ Outdoor ติดตั้งภายนอกอาคาร เอาไว้วัดค่าปริมาณค่าฝุ่น PM สองจุดห้า ซึ่งตัวบอร์ดตัวนี้ display จะเปลี่ยนสี ไปตาม ค่ามาตรฐานนะครับ ก็จะมีสีแดง สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีฟ้า นะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ด display แบบสองหน้า ในหนึ่งตัว จะ display ได้ทั้งหน้าหลังเลยนะครับ เหมาะสำหรับติดตั้งภายนอกอาคารสำหรับ ที่ต้องการวัดค่าปริมาณฝุ่น หากท่านใดสนใจติดต่อมาได้ที่บริษัท Interface Com จำกัด เราสามารถทำตัวเลขได้ตามขนาดที่ลูกค้าต้องการนะครับ ขอบคุณครับ